เราจะจอดข้างนอกกัน
ช่วงช่วงไหน
ช่วงโควิดเนี่ย
อ๋อเขาเขาไม่ให้จอดข้างในเข้าห้างไม่ไม่ไม่เข้าแล้วตอนนี้ไม่เข้าถ้าฟุกฟุกหน่อยก็จะเข้าไม่ได้เข้าเลย
แต่บางทีผมก็ดูจอดถ้ามันไปฝั่งนู้นผมก็จอดตลาดเสรีอะ
จากตลาดเสรีเหรอ
เสรีตรงข้ามซีคอนจอดทิ้งไว้
อ๋อก็เคยไปอยู่แถวๆนั้นเคยไปรอตรง โดมิโนอยู่แถวนี้มันก็ได้นะวิ่งวิ่งอ้อมอ่ะวันนั้นก็ที่วิ่งสองพันห้าก็วิ่งอ้อมอยู่ได้ฟุกฟุกได้ตัวใหญ่ด้วยแหละตัวใหญ่มันส่งหนองแขมสองร้อยเจ็ดสิบกว่าจากหนองแขมไปแสมดำอย่างเงี้ย
แต่แถวนี้ว่าวิ่งคุมโซนดีกว่ากลัวหลุดเข้าเมือง
อืมหลุดหลุดเข้าเมืองมันก็ถ้าถ้าเวลาประมาณสิบโมงหรือยังยังไม่เย็นอ่ะเออก็รอรอตัวเล็กๆอ่ะตีกลับมาทีละนิดทีละนิด
หากลับได้ ซอยซอย
ซอยกลับมาอย่างเงี้ยก็พอได้อยู่นะถ้าใจไม่ร้อนแต่สำหรับแต่สำหรับผมบางบางทีถ้าคำนวณแล้วรถมันไม่ติดจริงๆอ่ะบิดบิดมาก็สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงก็เข้ามาเขตบางแคเหนือละบางแคละอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า
แล้ว อืม แต่ผมก็ตีเปล่ากลับตลอดยังไม่เซียน <laughs> ยังเรายังใจไม่เย็นพอพี่
อ๋อ ตีเปล่ากับตลอด อืม
<laughs> อย่างเขาเขาจะบางพวกพี่บางคนเขาจะรู้ใช่ไหมว่าไปนั่งไหนกดไหนงานกลับไหนเราไม่รู้เราไปตีเปล่ากลับก่อนเลยที่ในเมืองรถติดเนี่ยแต่แบบช่วงนี้ก็ยังดีนะมันไม่ค่อยติดแหละ
อ่า ใช่ อ่ะ แต่ บางทีเราเรารอปุ๊บงานงานที่เราอยากได้มันกดปุ๊บแล้วมันมาครั้งเดียวไงแล้วมันไม่มาอีกอ่ะ
<laughs>
ก็อย่างเงี้ยแหละอยู่ในเมืองปุ๊บเอ้ยมันเห็นหลักหลักสองหรือหนองแขมหรือบางแคเหนือเงี้ยเออตั้งใจจะกดแล้วมันมันไม่ติดจริงๆอ่ะใช่ไหมก็จะรออีกประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีมันก็ไม่มาแล้วก็ถ้ามันมาจังหวะแรกมันต้องกดให้ติดอ่ะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยติดเท่าไหร่เซ็ง
อย่าง
แต่ว่าถ้าบางทีตีเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็บางทีก็ไกลไปเรื่อยนะแบบว่าเอาตัวที่นอกเขตเรื่อยๆใช่ไหมตีไปตีไปไปสุวรรณภูมิอย่างเงี้ยโอ้วันนั้นก็ห้าสิบหกสิบโลตีกลับบ้าน
อืม ใช่ ผมก็โดนไปมีนบุรีก็เลยพยายามตีเปล่ากลับกัน <laughs> เราไม่เซียนเหมือนเขาอะ
อ๋อ
อย่างพวกพี่ๆเขาก็เซียนใช่ไหมเขาก็รู้
ใช่ อยู่แถวนั้นแหละอาจจะไม่เสี่ยงเท่าเขาแหละ
<laughs>
ตอนตอนแรกๆมาใหม่ๆก็ตัวตัวเราบวกร้อยรอรอแต่บวกร้อยรอแต่บวกร้อยอย่างเงี้ยช่วงนั้นแบบว่าอืมมันอยากไปอ่ะอยากได้ตัวใหญ่ๆใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาตัวตัวเล็กมันก็ได้แหละถ้าถ้าวิ่งดีๆอ่ะจบไวอะไรเงี้ยนะตัวเจ็ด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 ปุ๊บลงมาปุ๊บก็ยังอยู่ในเขตรัศมีห้ากิโลใช่ไหมของเอ่อร้านค้าที่เราคุ้นเคยอย่างเงี้ยมันก็จะเปอร์เซ็นต์เยอะอย่างเงี้ยสบายสิบห้าตัววันละสิบห้าสิบแปดตัวอย่างเงี้ยเออมีแต่ตัวเล็กๆเลยร้อยยี่สิบเจ็ดบาทเองนะไปหนองแขมมา
อืม ใช่
แต่ว่าถ้ามันเช้าเช้ากว่านั้นหน่อยอ่ะเออจะจะจะกดตรงหนองแขมอยู่แต่มันดึกแล้วอ่ะช่วงเนี้ยหนองแขม โอ้โควิดปุ๊บใช่ไหมร้านค่อนข้างปิดเยอะเลยแทบไม่มีร้านเปิดเลย
อืม ใช่
เพราะว่าปกติเขาต้องเป็นพวกแถวโรงงานอะไรอะมันจะนั่งกันไงใช่ไหมตอนเย็นๆแต่ตอนนี้มันคือไม่มีใครนั่งอ่ะ
อืม มันเงียบ
ร้านก็ต้องปิด คือจะจะมีงานคือโซนโซนหลักสองบางแคเหนือหนองค้างพลูจะเยอะหน่อย อ่าแต่หนองแขมอ่ะกลางวันอ่ะได้แต่ตอนกลางคืนนี่คือเงียบจัดเลยอะต้องยอมตีเปล่ากลับเลยเท่านั้น
เงียบหมดแล้วช่วงนี้
แต่ก็ยังดีที่แอปแอปแอปเราเขายังไม่โดนสั่งปิดไง
ใช่ ถ้าปิดนี่แย่นะ
แย่แย่ก็ก็มีดราม่าอยู่ที่ไปออกันรอพิซซ่าอะไรเงี้ยแต่ลูกค้าสั่งเยอะนะเราไม่รู้จะไปนั่งไหนเหมือนกัน
อืม เห็นเห็นในกลุ่มค่ายเขียวเขาโดนกันเห็นเพื่อนเพื่อนผมขับนะโดนกันกระหน่ำเลยที่รอ เอ็ม เค อ่ะ และ เอ็ม เค ไม่มีที่นั่งให้พาไปถ่ายรูปแล้วก็บอกบอกว่าเหมือนแบบว่านี่แหละตัวแพร่เชื้อสงสารเลย
มันก็ซวยที่เราแล้ว
แต่เราเราก็เข้าใจเขานะเราคนขับเหมือนกันนะพี่
อ่าแต่ว่าก็ร้านเล่นโปรอย่างนั้นน่ะใช่ไหม
ใช่แล้ว แล้วไม่ได้บริหารจัดการที่นั่งให้มันดีด้วยแล้วก็มาว่าคนขับถ้าร้านเขาจัดที่นั่งให้อย่างเงี้ย
อาจจะคิดว่าไม่บูมนะแต่ว่าแต่ก็ซวยทั้งอำเภออะซวยทุกแอปอะ
<laughs>
ซวย LINE MAN LINE MAN ได้ค่ารอแปดร้อยเงี้ยเก้าร้อยไปวิ่งวิ่งตัวเดียวเงี้ยกลับบ้านเลยชั่วโมงแรกห้าสิบชั่วโมงที่สองร้อยไง
ก็ก็พี่คนมีพี่คนหนึ่งแต่เขาขับแก๊ปนะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าให้รอห้าชั่วโมงโดนที่ไหนไม่รู้อ่ะเขามาเล่าให้ฟังให้ผมฟังอ่ะเขาบอกเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
เอ็ม เค ให้รอห้าชั่วโมงนะเขาบอกกลับบ้านไปนอนเลยแล้วค่อยกลับมาเอา
อ๋อ อ๋อ
แต่นานเกิน
แต่บางคนก็ไม่กล้ากลับไงเพราะว่ามาบางทีอาจจะห้าชั่วโมงเขาอาจจะปรับให้มัน
เขาพูดเผื่อไปก่อนเลย
ผูเผื่อไว้ก่อนไงอืม
เพราะเขาบอกมันตอนตอนนั้นมันปล่อยแบบเป็นรอบเหมือนแบบพอสั่งแล้วเขาก็ปล่อยเป็ดออกเป็นรอบ
อ๋อปล่อยเป็นรอบเราเราแก๊ปแก๊ปได้ค่ารอเท่าไหร่ชั่วโมงละเท่าไหร่
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ใช่เขาก็แบบตัดสินใจเออไม่วิ่งแล้วเหมือนพอยก M อย่างเขายกไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่
อ่า
เขาก็ยก เอ็ม เค ยก เอ็ม เค ปุ๊บมันก็เด้งเข้ามาใหม่ตลอดเลย
อ๋อคง
แล้วก็บอกเออไหนๆก็ช่างมันเถอะใกล้บ้านเขาก็เลยแบบยอมวิ่งไป
อืมโหแต่ก็ซวยจริงๆนะไม่ได้ค่ารอสักบาทนี้ทีห้าชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่งมันก็ได้ตัวเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะไปทำอะไรกินเนี่ยค่าวิ่งก็น้อยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ เขาบอกยกปุ๊บก็เด้งเข้ายกปุ๊บก็เด้งเข้าเขาบอกหมดอารมณ์เลยเออวิ่งก็ได้วะ
บางทีก็ต้องยอมมันเนาะ
แต่เมื่อวานมีน้องใหม่มาเพิ่งวิ่งวันที่สองได้งานแม็กตอนประมาณห้าทุ่มห้าทุ่มครึ่งอ่ะมันก็มามันก็ไม่รู้แล้วพี่มันก็มาถามผมว่าอันนี้งานสั่งซื้อต้องทำยังไงบ้าง
อืม อ๋อ
เออผมก็เลยบอกบอกโทรหาลูกค้าก่อนเลยโทรไปสุดท้ายลูกค้าปิดเครื่องสรุปมันโดนยิงงานตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งอ่ะ
อ๋อ
ผมบอกติดต่อ ซี เอส ติดต่อไม่ได้ด้วย
อ๋อก็ก็ซวยไป
โทรไม่ติดแหละ
เออเสร็จสิ้นงานไม่ได้นะเพราะว่าเอาสั่งซื้อมันมันจะยิงเข้าข้อมูลของแม็กแล้วไงถ้ากดสั่งซื้อแล้วอาหารที่โค้ดเราอะใช่ไหมที่มันจะมีรหัสอยู่อะ
อืม อืมข้างล่าง
เออแบบแล้วมันไม่มีคนไปซื้อจริงๆก็แสดงว่าเหมือนเราไอ้นี่ไงอะไรอะ
โกงเขาเหรอ
เออโกงไปเหมือนเราโกงเหมือนยิงงานให้ตัวเองอะไรเงี้ยแต่พูดกันก็เหมือนกับยิงงานให้ตัวเองมันก็จะซวยไงถ้าเขาจับได้ไง
นี่ก็สงสารน้องเลยเพิ่งมาวิ่ง
เนี่ยแหละช่วงนี้เปิดเปิดแบบรับออนไลน์อะไรเงี้ยมันก็เลยยัง
<laughs> คนเยอะ
คนเยอะแล้วยังไม่รู้เท่าไหร่อ่ะครับ
ใช่มันมันไม่ได้ฝึกแบบไอ้นี่ด้วยนะแบบอบรมแบบพวกเราที่แบบไปอบรมกับบริษัท
ใช่เข้าเข้าไปในห้องอะไรเงี้ยพูดคุยกันอันนี้ดูวิดีโอดูจบหรือเปล่ายังไม่รู้
มันยังรู้เรื่อง
<chuckles> เดี๋ยวต้องหาเวลาตอนวิ่งต้องทำคลิปในการรับงานแล้ว
ต้องให้คนมา train เออพี่ต้องทำคลิปสอนอ่ะอย่างน้อยให้พวกเด็กใหม่มันดูอะ
คลิปสอนถ้าจริงๆน่าจะเป็นพวกงานแค่งานอาหารแหละงานส่งของนานๆจะเจอทีไม่รับดีกว่าพูดไม่รับดีกว่าแล้วก็งานพวกลาล่าอย่างนี้ก็นานๆจะมีทีแถวเนี้ยมันก็นานๆจะมีทีอาจจะนานหน่อยแต่ว่าถ้าพวกงาน อาร์ เอ็ม เอส งานช่วยซื้ออย่างเงี้ยมันก็โอ้โหเยอะเยอะอยู่
อืมแต่ถ้าพี่ทำสอนอ่ะพี่ทำสอน อาร์ เอส กับพวกสั่งซื้ออ่ะผมว่าอาจจะได้นะเพราะเหมือนแบบที่บริษัทมันยาวไปไงพี่เด็กมันเลยมันอาจจะไม่ดูอ่ะ
อ๋อยาว อ๋อคือมันยาวไปใช่ไหม
ใช่ <laughs> มันยาวมันสอนหลายขั้นตอนถ้าสมมติเราสอน
แบบเหมือนกับเรียนใช่ไหมเราเราก็
เออ
แบบว่าสอนแบบเออเหมือนกันเองใช่ไหมก็บอกเออเข้าเข้าตรงนี้ตรงนี้โทรหาลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่แต่ถ้าเราทำถ้าเราทำคลิปอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าพวกนั้นมันดูเพราะว่ามันเข้าใจมากกว่ากับการปฏิบัติจริงๆอ่ะ
อ๋อเด็กใหม่แถวนี้กี่คนเนี่ยเยอะนะ
โอ้เยอะนะพี่เขามีแต่คนมาถามว่าพี่อันนี้งานนี้คืองานอะไรครับผมถึงได้งานแรกผมใน เคเอฟ
โอ้
ซี ก็บอกผมได้งานแรกเนี่ยพี่เพิ่งกดติดเลย
อ๋อ แล้วตอนนี้ เค เอฟ ซี ก็ร่วมแล้วสิบบาทเอง
ใช่
ตอนตอนแรกอะไอ้วันวันแรกน่าจะสองสามวันที่แล้วคือลูกค้าจ่ายเป็นเงินสดเลยนะเป็นร้อยอ่ะเออแต่ว่าโอ้โหแต่ว่า เค เอฟ ซี ก็ทำไวเหมือนกันนะเขาร่วมโปรเนี่ยสิบบาทถือว่าไวพอสมควรเพราะว่าก็กลัวเหมือนกันงั้นเงินสดแล้วราคามันแพงจนเกินไปอ่ะ
ใช่
อย่างเช่นราคาร้อยเก้าเก้าอย่างเงี้ยโอ้โหค่าส่งร้อยหนึ่งบางทีถ้าถ้าไม่ยืนยันลูกค้าก่อนอ่ะ
ใช่อืม
แบบคือได้ปุ๊บก็ทางลูกค้าเลยว่า เอ่อค่าขนส่งมันหนึ่งร้อยบาทนะครับรวมกับค่าอาหารแล้วมันสองร้อยเออสามร้อยนะครับผมอย่างเงี้ยคือถ้าลูกค้าเขาไม่เอาคือจะได้ยกเลิกไปเลยไงได้ไม่ต้องเสียเวลา
ใช่ เนี่ย อย่างอย่างผมเจอไอ้เนี่ยปังก้อนทองอ่ะ ลูกค้าสั่งค่าอาหารมาเจ็ดร้อยกว่าบาทอะแต่มันเป็น
อ่า
อาร์ เอ็ม เอส นะเศรษฐกิจอ่ะ
อ่า อ่า
เจ็ดร้อยกว่าบาทแล้วเหมือนแบบว่าผมเราเราอ่ะเราเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมพี่ว่าราคามันสูงอ่ะ
อ่า
เราก็พยายาม save ตัวเองคือผมก็กดกำลังขนส่งเลยไอ้บริษัทบอกว่าให้ทำตามขั้นตอนใช่ไหมแต่เราก็ save ตัวเองอะพี่ถ้าจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะเราต้องไปเคลมสาธรนู่นเลยนะ
อืม
ผมก็เลยโทรหาลูกค้าสรุปโทรไม่ติดผมประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็นั่งอยู่หน้าร้านโทรไม่ติดเราก็ยังไม่จ่ายตังค์นะ
อ่า
สสรุปสุดท้ายมาโทรติดทีหลังอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะเออก็เลยคุยผมก็นึกในใจโอ้ถ้าสมมติว่าผมไม่โทรเช็คก่อนนะแล้วจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วโทรไม่ติดอย่างเงี้ยเรียบร้อยรับจบเองอีกเจ็ดร้อยกว่าบาท
อืม ซวยอย่างเงี้ยแหละมัน บางที มันอายมันก็จริงแต่ว่าถ้ามันเราได้เงินคืนก็จริงแต่เราถ้าเรามันตีเปล่ากลับไปเคลมสินค้าอย่างเงี้ยมัน
ใช่
มันมันไม่คุ้มกับเราไงแล้วก็การเคลมสินค้าก็แค่สิบโมงถึงห้าโมงนะ
มัน ใช่ผม
หลังจากหลังจากนั้นเราต้องเก็บสินค้าไว้ให้พรุ่งนี้เช้าอ่ะ
ผมผมเคยโดนตอน ผมเคยโดน อาร์ เอ็ม เอส นี่แหละแต่เป็นผีนะ
อ๋อ
แล้วมันตอนนั้นได้ประมาณห้าทุ่มครึ่งอ่ะ
อ่า
เขาบอกว่าให้ไปเคลมก่อนเก้าโมงเช้าผมก็บอกพี่ผมผมต้องขับไปก่อนเก้าโมงเช้าเลยเหรอเขาบอกว่าเออเนี่ยต้องขับมาก่อนเก้าโมงเช้านะถ้าไม่มาก่อนเก้าโมงเช้าอ่ะจะไม่สามารถเคลมอาหารได้เพราะว่ามันเป็นรายการของอาหารวันอีกวันหนึ่งไง
เหรอใครโดนหลอกอ่ะ
ผม โอ้ พี เอส เนี่ยบอกผมอ่ะพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ผมก็บอกจะขับไปนู่นเลยเหรอเก้าโมง
แต่แต่ตอนนี้มันมันคือวิกฤตแล้วมันมันเขาสิบโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกาไงเขาอนุโลมให้แล้วแหละแต่ช่วงนี้คือจะรับแต่พวก ไอ บี เอส แหละแล้วก็พวกค่าส่งสิบบาท
อืม
ก็ถือว่าบูมบูมมากช่วงนี้แถวนี้ก็งานงานช่วยซื้อก็มีนะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ช่วยซื้อของลาล่าจะเป็นตรงโฮมโปรมากกว่าพวกร้านเครื่องเคียงเครื่องครัว
มีเบอร์เกอร์คิงไงพี่
อ่าแล้วก็เบอร์เกอร์คิงแต่นั่งตรงเนี้ยไม่ไม่ถึงโดนฝั่งนู้นเก็บหมดก่อนมาไม่ถึงยกเว้นมันจะเป็นราคาพวกพันสองพันขึ้นอ่ะจะมาถึงนี่
เบอร์เกอร์คิง ใช่ จะหลุดมาหน่อยใช่ไหม
หลุดมาแล้วก็ตอนนั้นก็กดได้แล้วก็ต้องตีเจ็ดกิโลแล้วก็จะเป็นการช่วยซื้อเข้าห้างอย่างเงี้ยพวกโอโตยะอะไรเงี้ยก็ได้ราคาดีอยู่
มันก็บวกยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทถ้าสองพันขึ้นก็จะบวกสามสิบบาทอืม
อ๋อบวกสามสิบแล้ว
อ่ามันมันมันจะมีการช่วยซื้อเอ่อเป็นสีม่วงใช่ไหมรถเข็นก็รถเข็นครั้งแรกก็คือได้ยี่สิบห้ารถเข็นครั้งที่สองคือได้สามสิบ
อ่า อ๋อ
อ่าก็คือราคามันสองพัน
ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอ
ค่าหัก อ๋อไม่เคยเจอแต่ว่าถ้าถ้าร่วมร่วมร่วมที่เขาส่งมาให้สมัครอ่ะเออว่าเราเราต้องการรับอ่ะเราจะเห็นก่อนใครนะในละแวกเนี้ยบางคนอาจจะไม่สมัครไงแต่เราจะเห็นก่อนเลยเออใครไม่สมัครก็ไม่เห็นนะฮะ
แต่โซนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีหรอกนะพี่
อืมบอกเลยไม่มีไงมีห้างห้างก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วฝั่งฝั่งตรงหนองแขมอะไรเงี้ยไม่มีอะไรเลยห้างอะไรเลย
<laughs> อืม
ไม่ได้ร่วมรายการหรือว่าพวกห้างส่วนใหญ่ช่วยซื้อมันจะเป็นเข้าห้างมากกว่า
เข้าช็อปอะ
ใช่เข้าช็อป
เหมือนฮอปปี้ ช็อปเหมือนแฮปปี้เฟสเหรอ
ใช่อย่างนั้นมากกว่า Happy Face มันก็จะมีแค่ในเมืองแหละ
ในเมืองใช่
เมืองนอกเมืองไม่มีของวันรุ่งขึ้นก็ แป๊บเดียวก็หายบางคนนี่คือจองล่วงหน้าเลยเป็นจังหวะแหละชั่วโมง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 ไม่ต้องไปแย่งกับใครไง
อืมแต่มันก็หนักอยู่นะของอ่ะ <laughs> เห็นเขาบ่นกัน
ใช่ บางทีมันเป็นไข่เป็น พวก แตกง่ายอะไรเงี้ย
อ่า
เมื่อวาน ไอตอนคลิปก็เจอเค้กเหมือนกันนะตอนแรกก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเค้กเขาบอกว่ากล่องเล็กกับกล่องใหญ่นึกว่าเป็นของก็ไปรับอืมเค้ก เราก็ดันอยู่ ก็ต้องทำใจอ่ะใช้เวลาชั่วโมงนึงอ่ะ
<laughs> ดันไม่ได้เลย
ขับค่อยๆ ค่อยๆขับไปค่อยๆขับไปเพราะไงสินค้าของลูกค้าต้องสำคัญกว่าเค้กด้วย
<laughs> ใช่ เละขึ้นมาไม่คุ้มเขาไม่คุ้มเราด้วย
เละๆ อืม ใช่ ก็จะมีเคสอยู่ที่ว่าเอ่อ วันสองวันจะไม่มีเรื่องไงแต่ว่าเขาไปส่งเรื่องกว่าจะผ่านเรื่องมุบลิบ มาถึงปุ๊บเราอาจจะโดนหักห้าร้อยอย่างเงี้ย นั่นแหละคือประเภทที่ส่งเค้กแล้วลูกค้าเราฟ้องไง
คอมคอมเพลน
complain แต่เราก็ต้องจ่ายค่าเค้กให้เขาอ่ะก็คือจะขอยกหรือไม่ก็อืมต้องดีๆเลยอ่ะขับดีๆเลย
เค้กไอติมยังพอได้นะพี่
อืมเขาแช่แข็งไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฟรีซมาแต่ถ้าเจอเค้กขนมปังอ่ะ
freeze ไว้ อือหื
<laughs> รู้เรื่องเลย
อหยาบ
เออผมไปกดงานก่อนดีกว่า
กดแล้ววันนี้ได้สักกี่ตัวแล้ว
เพิ่งออกเลยพี่ <laughs> ใช่ใช่
เอาเลยเหรอเมื่อกี้ ไงตัวหนึ่งไง ลองลองทดสอบยังไง
แปดสี่ห้า
น่ะแปดสี่หกสิ สี่หกแล้ว
ยังไม่อัพเลย
ไม่เอาอีกเหรอ
ใช่แปดสี่ห้าผมใช้โมโตนะพี่มันอัพช้า
อืมนี่แปดสี่หกแล้วจะทดสอบตัวหน่อยมันดีไม่ดีจะไม่ได้กดสักตัวเลย
ผมผมลบแล้วโหลดใหม่ด้วยนะเห็นเขาบอกว่ามันดีมากเลยดีกว่าแปดสี่ห้าเยอะ
อ๋อ
แต่ของผมมันอัพไม่ได้ผมเพิ่งมาแปดสี่ห้าเอง
ถ้าไม่ซีเรียสวันละสิบตัวก็น่าจะได้อยู่แหละ ติ๊บเคยอยู่เอ่อ กดกดเสร็จปุ๊บไปปุ๊บตีเปล่ากดเสร็จปุ๊บไปปุ๊บตีเปล่าทั้งวันก็ได้ประมาณสิบตัวสิบเอ็ดตัวนอนกดในบ้านไง
อืม
เย็นๆอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอุ้ยบางแคเหนือเกือบแล้ว
อืมสองร้อยสี่หก เนี่ยมันชอบเด้งบนอ่ะแปดสี่ห้าพี่
นี่ไงเขาเขาก็บอกเทคนิคยังอ่ะ
กดเฟซแชทอะนะ
เออหรือว่าไม่ก็ใส่แอปอะไรก็ได้ข้างล่างอ่ะ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
ใช่มันมันมันจะเด้งประมาณอีกสองตัวพออีกตัวหนึ่งมันก็เด้งขึ้นบนใหม่
ก็คือเข้าไปบ่อยอ่ะเข้าไปบ่อยมันคือบั๊กที่ไม่หายอ่ะ ไม่หายสักทีอ่ะ มันก็เด้งบางทีก็จังหวะมันเด้งพอดีอ่ะเราไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
อืม
โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวก่อน
ไปแล้วครับพี่สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม